พลอากาศเอกอำนาจ จีระมณีมัย รองเลขาธิการพระราชวัง 3 ฝ่ายปฏิบัติการ ก็ มีความยินดีนะครับ แล้วก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาอยู่ท่ามกลาง นะครับ จิตอาสานะ หรือตัวแทนจิตอาสา ทั้งในส่วนของภาครัฐและก็ภาคเอกชน ทั่วประเทศ ดังนั้นจิตอาสาพระราชทานนะ 904 ก็คือผู้ที่มีจิตใจนะครับ เสียสละนะมุ่งมั่น นะเพื่อสาธารณะ สังคมนะครับ ภายใต้ พระมหากรุณาธิคุณ การริเริ่มจิตอาสาเนี่ยเริ่มจาก พื้นที่โดยเขต เล็กๆรอบเขตพระราชฐาน พระลานพระราชวังดุสิตอาสาได้รับการตอบสนองที่ดีนะครับ ก็เริ่มมีการขยายผลนะ จึงมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานขึ้นมา เพื่อเป็นตัวกลางนะครับในการที่จะ เชื่อม นะครับระหว่างภาครัฐและก็ประชาชน ในการที่จะดำเนินการจิตอาสา ตามแนวทางพระราชทานเนี่ย จิตอาสาจะต้องริเริ่ม จากประชาชนหรือชุมชนในพื้นที่ โดยมีส่วนราชการ ให้การสนับสนุนการที่เราทุกคนมาร่วมมือกัน นะครับ มีความร่วมมือของภาคประชาชน มีการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง นะมันจึงทำให้เกิดการบูรณาการในการแก้ปัญหา เพราะว่าพวกเราที่อยู่ในที่นี้หลายท่านที่เป็นข้าราชการหลายท่านที่ ก็จะรู้ดีว่า แต่ละหน่วยของตนเองนั้นเนี่ยมีขอบเขตอำนาจหน้าที่รวมทั้งถึงงบประมาณทรัพยากรอุปกรณ์ที่ ไม่เหมือนกัน แต่เราเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมา สนธินะมาบูรณาการแล้วก็มาปฏิบัติร่วมกันจึงทำให้เกิดความสำเร็จ ขึ้นมา ตอนนี้ภาคประชาชนเริ่มมีการตื่นตัวนะครับจากการที่เราได้มีการสัมมนาในครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงในปัจจุบันภาคประชาชนตื่นตัวมากเลย แต่ปัญหาที่มักจะได้รับก็คือและเราจะเริ่ม โครงการจิตอาสานี้อย่างไรริเริ่มคือก็ต้อง นำปัญหานะของชุมชน นำปัญหานะครับมาเป็นตัวตั้ง ว่าเราอยากที่จะแก้อะไร เราอยากที่จะได้อะไร แล้วนำปัญหาเหล่านั้นเนี่ย มาเข้าสู่ ศูนย์กลาง นะ ก็คือศูนย์อำนวยการจิตอาสาในแต่ละระดับ อย่างที่เราเห็นในวีดิทัศน์เรามีศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานอยู่ที่กรุงเทพ เรามีศูนย์อำนวยการจิตอาสาภาค เรามีศูนย์อำนวยการจิตอาสาจังหวัด เรากำลังจะพยายามที่ให้มีลงเป็นศูนย์อำนวยการจิตอาสาในระดับอำเภอระดับตำบล ตรงนี้แหละจะเป็นจุดศูนย์กลาง ที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการที่จะบูรณาการกันในการแก้ไขปัญหา นะ ต้องมาหารือกันครับเพราะนั้นตรงนี้เราก็พอที่จะมองออกใช่ไหมครับว่า คำว่าจิตอาสาพระราชทานเนี่ยก็คือ การดำเนินการนะ ของ สมาชิกจิตอาสา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนหรือประชาชน ในการที่จะขับเคลื่อนนะครับ ในภารกิจทั้ง3ประเภทไม่ว่าจะเป็นพัฒนา นะภัยพิบัติ นะหรือเฉพาะกิจต่างๆนะครับขอให้ พวกเราเนี่ยที่เป็นสมาชิกจิตอาสาอยู่ในปัจจุบัน จงมีความภาคภูมิใจนะครับในการที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ ตัวอย่างนะต้นแบบที่ดีนะของสังคม เราคิดว่านะครับในอนาคตนะลูกหลานเรานะ จะได้อยู่ในสังคมที่ เรียกว่ามี การ เกื้อกูลกัน มีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับ มีความ เอื้ออาทรกันเหมือนอย่างที่พวกเราเคยได้รับรู้มาตอนที่เราเป็นเด็กๆ